เวลาผมขี่มานะครับ ก็จะเห็นเขายืนตรงนี้นะครับ บางครั้งก็เห็นเขาลงเล่นน้ำนะครับ แค่ขานะครับ ไม่เคยเห็นเขาอาบเลยนะครับ โซ่นี้ก็จะช่วยบรรเทานะครับ ในการถูนะครับ ขายของแป๊บนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับใครสนใจนะครับตะขอนะครับ ความยาวครับ ดูเลยนะครับดูนะครับนี่ความยาวนะครับ สนใจทักมาได้นะครับหกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับหกร้อยบาทพร้อมส่งตาม ไอ ดี ด้านล่างนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องขอคนที่สนใจจริงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องของมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ถ้าหมดเดี๋ยวผมจะบอกอีกที่นะครับ สนใจกันนี่นะครับทักมาได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง หกร้อยบาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ ไอ ดี ด้านล่างเลยนะครับ ตามกันต่อนะครับ สวัสดีนะครับ พามารับชมพ่อหนุ่มมอสนะครับ กับฝูงควายเป็นยังไงนะครับ ควายไม่ยอมขึ้นเลยนะครับ ดูนะครับพ่อหนุ่มมอสจะสนใจผมมากกว่านะครับ มาแล้วครับ เดินมาหาผมแล้วครับ ต่างคนต่างเผชิญหากัน มาครับมาครับ โอ้ผมจะไล่ยังไงแล้ว ผมจะไล่ยังไง ควายก็ไม่ขึ้นสักทีนะครับ อยากให้ขึ้นก็ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็ขึ้นดอก เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ขึ้นครับ มอสจะสนใจผมมากกว่านะครับ ดูฝูงควายนะครับ มอสไม่สนใจ ควายก็ไม่ยอมขึ้นสักทีมาแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว ฝูงควายขึ้นแล้ว ก่อนดิ้นเวียงเอาครับ ก่อนดิ้นเวียง มอสก็โยนของใส่ผม ฝูงควายก็ไม่ยอมขึ้นสักทีนะครับ หนุ่มมอส หนุ่มมอสโอ้ยจะไปไล่สิ จะไปไล่ยังไงครับ <laughs> เอาก่อนดิ้นเวียงอะครับ ก่อนดิ้นเวียงคืน มอสก็หาของโยนใส่ผมอยู่นะครับนี่ มาแล้วหนุ่มมอสมาแล้ว มาแล้วหนุ่มมอส มอสมาแล้ว จะลงน้ำไหมมอส มาแล้ว มอสมาแล้วครับ มอสมาแล้ว อยากลงน้ำไหม น้ำก็เยอะนะครับ ปีนี้
มอสลงเล่นน้ำแล้วครับ เขาไม่ยอมอาบนะครับเต็มที่ก็ลงแค่ขา เท่านั้นแหละครับโยนฮู้ ประมาณนั้นนะครับมอส โยนของ แรงเหลือเกินนะครับ ปลานี้หายหมดนะครับ เอาเลยไล่ขึ้นเลยหน่อยมอสมาพี่แล้ว เอาสิไปทางไหนสะไอ คู่เอย ควายเขาก็ไม่ยอมขึ้นนะครับ เอาเลยเลยมอสอยู่นี่อยู่มอสอยู่นี่อยู่เอาเลยครับ ระวังเด้อระวังตัวเองด้วย ล่อให้แม่ ช้างอยู่นะครับ ถือว่าล่อนะครับ ถอยเด้อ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  มอสหา ขี้ตมขี้เลนนะครับนี่ ถ้าเห็นผมไปแล้ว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  ต้องรอให้ก่อนนะครับไม่งั้น ควายก็ไม่ยอมขึ้นเลยครับ แม่แม่ คนเลี้ยงวัวไอ้คนเลี้ยงควายก็กลัวนะครับกลัวมอสกระโดดไปหาถึงนะครับเนี่ยเพราะว่าคนใส่ มองใส่กุ้งตอนนั้นยัง ถึงเลยนะครับถอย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  นี่ต้องเรียกไว้นะครับ ฝูงควายเยอะนะครับมอสไม่สนใจ เอาเลยนะครับ มอสมาสนใจผมมากกว่า ฝูงควายก็เยอะนะครับไม่ต่ำกว่ายี่สิบตัวได้นะครับนี่ มอสหงุดหงิดมอสหงุดหงิดนะครับ อยากเล่นน้ำ มาดูพฤติกรรมของเขานะครับวันนี้ เต็มที่เขาก็เล่นน้ำแค่นี้นะครับไม่ยอมลงนะครับไม่ยอมลงลึกเลยนะครับหนุ่มมอส เต็มที่ก็ประมาณนี้แหล้วครับ ไปแล้วครับฝูงควายนะครับฝูงควายก็ไปแล้วหนุ่มมอสก็เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนสถานที่ น่าจะสามเดือนกว่าๆนะครับสำหรับหนุ่มมอส กับฤดูกาลนี้ ดีไม่ดีก็สี่เดือนกันเลยนะครับ ดูจากหุ่นแล้วก็ยังไม่ลด ความผอมลงเลยนะครับยังหนาแน่นอยู่นะครับตอนนี้ สำหรับหนุ่มมอส แต่แปลกนะครับช้างตกมันไม่ยอม อาบน้ำเล่นน้ำเลยนะครับ จะลงแค่ขาแค่นั้นนะครับ เท่านั้น สูงนะครับหนุ่มมอสนี้ก็สามเมตรยี่สิบนะครับ หลายๆคนหลายๆท่านก็จะรู้ดี อาการหงุดหงิดนะครับนี่ นะครับหงุดหงิด ใจเย็นนะจ๊ะพ่อหนุ่ม อีกไม่นานเดี๋ยวก็หายแล้วเดือนกว่าๆนะครับ สำหรับหนุ่มมอส พามารับชมนะครับตอนนี้เขาก็น่าจะเล่นขี้ตมขี้เลนนะครับดูขาวไปหมดแล้วนะครับตัว อย่างกับช้างเผือกไปแล้วนะครับตอนนี้ เห็นไหมครับพอยืนเสมอภาคกันนี่ตัวสูงมากเลยนะครับมอส ว่าผมอยู่ด้านล่างนะครับ มองดูสูงมากเลยนะครับ โซ่นะครับก็เป็นชีวิตจิตใจ กระชากแล้วกระชากอีกนะครับ ก็จะถูทั้งถูทั้งกัดแล้วครับ อยากขัดขี้ใครนะครับ นานแล้วนะครับ หนุ่มมอส หุ่นดีนะครับปีนี้รู้สึกว่าตกมันแล้วหุ่นดีนะครับ สังเกตดูพฤติกรรมเขานะครับเป็นยังไง หลังจากไม่ได้ถ่ายมาให้ได้รับชมนานนะครับ มาดูความเปลี่ยนแปลงของเขา กับสองเดือนครึ่งนะครับ ก็ยังหงุดหงิดนะครับเหมือนเดิม เล่นโซ่เป็นประจำ เราผมขี่มานะครับก็จะเห็นเขายืนตรงนี้นะครับ บางครั้งก็เห็นเขาลงเล่นน้ำนะครับ แค่ขานะครับไม่เคยเห็นเขาอาบเลย นะครับ โซ่นี้ก็จะช่วยบรรเทานะครับในการ ถูนะครับ มองผมไม่มีละเลยนะครับหนุ่มมอง สายตาดีเหลือเกินนะครับหนุ่มมอสนี่ ได้เวลากัดแล้วครับ จะกัดโซ่โชว์แล้วครับ แม่ควานก็น่าจะค่ำๆแล้วครับ กว่าจะเข้ามาให้อาหารนะครับ ดูแล้วนะครับ เย็นๆมืดเลยทีเดียวนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยก็แล้วกันนะครับ มีอะไรสอบถามร่วมพูดคุยกันได้นะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ มาดูอาการช้างตกมันกันนะครับ ขนาดอยู่ห่างนะครับนี่ ยังมองเห็นนะครับ พยายามทำใส่แล้วทำใส่อีกนะครับ ก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ได้รับทราบเรื่อยๆนะครับ ว่าตอนไหนจะหายนะครับ ใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ หายก็ต้องพักฟื้นนะครับ อย่างน้อยต้อง สิบห้า วันนะครับ ต้องรอดู อาการแล้วก็สถานการณ์ไปเรื่อยๆครับผม สูงมากนะครับ มอสนี่ สามเมตรยี่สิบนะครับ มอส โอเคนะครับ วันนี้ก็พามารับชมหนุ่มมอสแค่นี้นะครับ หงุดหงิดนะครับ หงุดหงิด มีอาการหงุดหงิด หงุดหงิดใส่เล็กน้อย โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้กันด้วยดีเสมอมานะครับ คลิปหน้า เดี๋ยวเจอกัน คลิปนี้ สวัสดีครับ